I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครเอสวิ่งเขียวนะครับหรือว่าเจ้าเอสมหาสงครามที่ทุกคนชอบเรียกกันนะครับผมคอมเมนต์ขอผมมันเข้ามาเยอะมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปในฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักเก้าไลค์กันละกันนะครับซึ่งเจ้าเอสตัวนี้เนี่ยผมเคยทำรีวิวมันไปแล้วนะครับตอนมันเลเวลแปดสิบนะครับเพราะงั้นคลิปนี้ผมจะไม่อ่าน skill กับ trait อะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเอากันละกันผมจะแนะนำเหรียญกับ sup แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ก็แล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับผมโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าจากเหรียญนะครับที่ผมใช้ในปัจจุบันสำหรับเอสตัวนี้ผมจะใช้เซตเหรียญนี้นะครับผมอ่าค่อนข้างเข้ามือนะผมเล่นเซตเหรียญนี้ได้เข้ามือเล่นจริงผมถ้าเกิดอ่าท่านผู้ชมไม่ถนัดเซตนี้ผมแนะนำอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตนี้นะครับอ่ะเซตนี้มันจะโอเคตรงที่มันมีดึงธงมาให้แล้วก็มันจะมีลด damage มาให้เล็กน้อยแล้วก็จะมี increase damage ทำให้ตัวเอสมันมี damage มากขึ้นนะครับผมแต่ส่วนตัวผมถนัดเซตเหรียญนี้มากกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวจะบอกในเกมอีกทีว่าทำไมผมถึงเลือกใช้เซตเหรียญนี้นะครับอ่ะ status นะครับผมมันจะจำเป็นจริงๆคือมันต้องแบบว่าคละนะครับผมอ่าให้เป็น เอช พี Attack Defense นะครับผมถ้าทำได้สามอย่างนี้เป็นพันบวกๆอาจจะดีมากๆสำหรับตัว เอ นะครับทำให้มันตัวมันเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่ามันจะมี passive ตัวหนึ่งนะของตัว เอ เนี่ยที่อ่าเมื่อความแข็งแกร่งของเราเนี่ยมันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ตัว เอ เนี่ยดึงธงเร็วขึ้นนั่นเองนะครับมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับตรงนี้เราก็ต้องพยายามรักษา passive ตรงนี้เอาไว้นะครับก็ผมก็เลยใส่ stack ได้เท่านี้ผมทำได้เท่านี้ก็ทำได้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้ในอนาคตค่อยไปหาเพิ่ม defense เอานะครับผมส่วนสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการเล่นเอสตัวนี้นะผมก็คือ sup ครับผม tag เดียวที่ต้องต้องทำให้ได้นะถ้าเกิดจะเล่นเอสตัวนี้ก็คือ tag นี้ครับผมอ่าเป็น tag ยุคสมัยที่เลวร้ายนะครับอ่าละครก็สามารถดูได้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะก็ลองมาใส่กันดูครับอ่าพยายามทำให้มันถึงเลเวลหกร้อยนะครับเพื่อที่มันจะ increase knockback ให้เรานะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ knockback ในการเคาน์เตอร์ของ เอส เนี่ยมันกระเด็นไกลขึ้นมันจะมีอ่าจังหวะทำให้ เอส ได้ดึงธงประมาณนั้นนะครับอ่าซึ่งการกระเด็นของ knockback นี้เราจะต้องอยู่ในธงของฝั่งตรงข้ามหรือธงของฝั่งเรานะในเลเวลหกร้อยแล้วนะครับอ่าก็พยายามหาทำให้ได้นะครับอ่าซึ่ง sup ผมใส่ประมาณนี้ครับผมจะเอาสีแดงเข้ามาสองตัวเพื่อที่ผมจะได้ balance กันนะครับอ่าทั้งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทั้ง tag ที่ผมจะต้องใช้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ detail คร่าวๆตัวละครประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่าครับว่าซีซั่นสี่สิบเก้าณปัจจุบันนี้มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม มาครับผมจะพูดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่านอาลองปาร์คนะครับผมอ่ะโอเคมีแชงด้วยนะครับอ่ะ ก็อ่าถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถแห่เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีหน้าบ้านผมมันจัดงานอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยตุ้มตุ้มตามตามตุ้มตามไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็ผมอัดคลิปเร็วด้วยนะครับอ่าเพราะว่าผมยังไม่ได้นอนเลยจะรีบอัดแล้วก็รีบไปนอนนะครับตามนี้นะฮะ ก็ถ้ายินก็ขออภัยด้วยนะครับแบบว่าเผื่อบางคนได้ยินแล้วรำคาญนะเนาะอ่า โอเคเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าสำหรับตัวเอสนะครับ ก็อาจจะมีน้องๆบางคนถามนะครับว่าพี่ครับอ๋อเอสเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมพี่ใน rank เอส เอส นะครับผมก็ตอบให้เลยว่ามันยังเล่นได้นะครับเอสเนี่ยผมการันตีให้ว่ามันยังเล่นได้อยู่แต่ มันต้องฝึกฝนกันนิดนึงครับเพราะมันเป็นตัวที่ต้องใช้ skill play นะแต่ก่อนเล่นง่ายมากครับ แต่ก่อนเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งครับแล้วก็ไม่ต้องพึ่ง skill play แล้วมาแต่ตอนนี้ต้องพึ่ง skill play นะครับ อ่ะอย่างแบบเนี้ยเรา ปาอะไรได้ก็ปาปาไปก่อนเอา buff speed นะครับเราจะได้ถึงตรงกลางไวๆนะ โอเคเขามาไม่ได้ครับหลบก่อน อ่า โอเคคือเอสในใน patch แบบเป็น patch เก่าๆชื่อมันมาแรกๆครับมันเป็นตัวที่เดินเกมดีมากๆนะฮะ นะแต่ด้วยอ่าด้วย patch patch ที่มันเปลี่ยนไปเนาะอ่าตัวละครใหม่ๆเข้ามาทำให้ตัวมันอยู่ยากขึ้นนะครับ อ้าวนี่มันเพื่อนผมนี่หว่าผมลืมดูโถ่เอ้ย <laughs> skill ใส่เพื่อนตัวเอง <laughs> โอเคผมโปรยๆ skill ไปก่อนนะครับอาจจะให้เรามี speed ใช้ตลอดเวลานะ เอสนะครับใน patch นี้เราจะต้องอ่าเล่นตามรูปเกมนะครับอ่าอย่างตอนนี้ เกมเราเสมอไม่ใช่เสมอนำอยู่สักธงหนึ่งเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะต้นเกมเราก็ยืนคุมเชิงก่อนอ่าอย่างซ้ายมือนี้เพื่อนต้องการ damage เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน น่าจะได้แล้ว ผมต้องเก็บแชงก่อน โอเคน่าจะได้แชงแล้วผม อ่าโอเคเพื่อนฆ่าได้ครับเราไม่ได้นะ อ่าตรงกลางโดนแย่งครับเดี๋ยวผมต้องไปจัดการนะครับ เดี๋ยวฆ่ามาเจแลนก่อน ฆ่าไม่ได้วะไหนเขาตามมาแล้วกันฮะเดี๋ยวเราไปกันฟูจิโซระก่อนรับมือสองคนไหวนะครับเอสถ้าเกิดเจอพวกโล่ฟ้านะ อ่ะ โอเค พลาดนิดนึงครับเมื่อกี้เออแต่ก่อนมันทำได้นะที่ว่าตีสองฮิตแล้วกดท่านั้นน่ะ อะไรท่าอะไรท่าไอ้บอลไฟมันเขาเรียกนะจักรพรรดิเพลิงอ่ะเออ แต่ก่อนมันทำได้นะครับตีสองฮิตแล้วกดจักรพรรดิเพลิงอัดหน้านี่โคตรเจ็บเลยนะ เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วครับผมชะงักแป๊บเดียวเองไอ้พวกนี้มันมีต้านทานโจมตีนะครับ อ่าเห็นไหมครับอย่างที่บอกเราเล่นตามรูปเกมว่าไม่ต้องรีบใจเย็นๆ อ่าผมถอยมาสักนิดนึงขัดเขานะครับ โอเคเอ้ยเคลียร์นี่ให้ขอบคุณมากเพื่อน อ่าเราเล่นตามรูปเกมครับผมเราจะเน้นเกม safe นะครับอ่าอย่างสามธงนี้เราก็พยายามเดินชุมคุมไว้ดันๆเอาไว้ไม่ให้เขามาดึงธงบ้านเราเนี่ย ธงตามเราก็ไปหาดึงธงให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ damage เพื่อนไม่พอเราก็มา สอนเพื่อนนะครับน่าจะได้แล้วตัวหนึ่งขอฆ่าได้ไหมเพื่อนยังไม่ได้ฆ่าเลยโอเค อ่ะกันไว้ก่อนอ่ะโอเคได้ธงนี้ด้วยครับ map ดู minimap นิดนึงอ่ะ หน้าเรามีสามนะครับผม perfect dodge ทันทีฮะโดนแน่นอน อ่าไม่ได้ โอเคห้าศูนย์นะผมลุกไปกันทันนี่ จี จี นะ โอเค ยังไงเพื่อนอ่ะผมน่าจะฆ่ามาเจเลนได้ครับ เอาไม่ตายว่ะโคตรถึกเลยเว้ย เดี๋ยวไปกันมันโก้แบบมันโก้ไม่มีดึงธงนะฮะ จี จี ห้าศูนย์เรียบร้อยครับผม เฮ้ยตาแรกมันมัน easy จังเว้ย <laughs> อ่าประมาณนี้ผมอ่ะเอสเป็นตัวที่ในแผ่นนี้มันต้องเล่นตามรูปเกมนะครับถ้าเกิดธงเรานำอยู่เขาอยู่สักธงหนึ่งเราก็ดูเชิงก่อนไม่ต้องรีบไปดึงเขามากมายนะเพราะว่าตัวเรา พูพีโอพีเราตายเพราะเราไม่มีเลือดเหลือหนึ่งนะครับอ่าเป็นตัวที่ต้องเล่นตามรูปเกมนะครับผมขึ้น เอส เอส แล้วอ่ะเรียบร้อยขึ้น เอส เอส ที นะครับ ไปเดี๋ยวรอบหน้าในของจริงนะฮะรอบนี้แค่ warm นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดไปที่ร้อยนะครับผมตาที่สองเราได้ด่านเดิมนะครับอ่าด่านเดิม มาครับรอบนี้เราเจออ๋อโอเคเจอแชงหนึ่งตัวครับผมเจอลูฟี่รอด้วยอ่ะ ไม่มีอันนี้นะไม่มีโรเจอร์นะผมเพิ่งขึ้น เอส เอส มามันก็น่าจะเจอเลยเปล่าวะ ไม่ <coughs> เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้กดเจอแล้วค่อยว่ากันนะครับผม อืมผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ให้เป็นประโยชน์ดีว่ากรณีแบบเจอโรเจอร์กับโอเด้งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ โอ้มันต้องเล่นยากมันต้องเล่นยากน่าดูเลยถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งมีโอโอเด้งกับโรเจอร์เยอะๆเนี่ย ได้แค่เก็บธงว่ะคงฆ่าเขายากนะครับอืมก็ต้องทำใจนะเพราะตัวเรามันตก meta ไประดับหนึ่งแล้วนะครับหรือถ้าใครแบบว่าเล่นเซียนเนี่ยอาจอาจจะสู้ได้ก็ได้นะอ่าแต่ว่าผมไม่ไม่ใช่คนที่มีฝีมืออะไรนะครับแอบ พอจะไกด์ให้ได้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะผมก็มีประสบการณ์มาเหมือนกันนะเรื่องการไต่ rank เนี่ยเคยขึ้นไป top อยู่นะครับตั้งนานแล้ว <laughs> นะ โอเค เหมือนเดิมครับผมเริ่มเกมมาแล้วก็ไปปา บอลนะครับผมบอลคินจิเขาเรียกนะจักรพรรดิเพลิงใช่ไหม เพื่อที่เราจะได้ buff speed นะครับแล้วก็เดินอ่าโอเคโอเด้งเขาจะไปตรงกลางงั้นเรามาเดินเก็บตรงนี้แล้วกัน อ่าโดนคนหนึ่งครับลูฟี่รอตายไหมน่ะ มาละ โอเค เดี๋ยวผมรับมือกับซาโบเองครับเพื่อนๆไปเลยฮะ หลบหมัดแรกก่อน โอ้ผมต่อยเขาแรงมากเขาต่อยผมมันละแปดร้อยเองอะไรวะเนี่ย ต่อย จิ้มตายโอเคอุ้ยผมต่อยเลยผมแรงมากเลยเนี่ย ปากลับไปช่วย อ่ะได้แค่นี้นะเดี๋ยวเราไปเก็บธงดีกว่าครับเลือดตรงนี้เราเก็บไว้ให้เพื่อนแล้วกันนะ ผมไม่ได้แล้วแหละ เก็บเองดีกว่า <laughs> ต้องเก็บเองอะเดี๋ยวเพื่อฝั่งนู้นมันมันมามาซ้อนเลยเดี๋ยวมันมาแย่งไปนะครับ โอเค เพื่อนตายป่ะ อ้าวเมื่อกี้มันฟันใครอะเพื่อนไปตรงนู้นแล้วมั้งครับเดี๋ยวเรารอดักลูฟี่ทาโร่ครับเขาน่าจะ หมัดปืนช้างใส่เรานะ นี่ไงกูว่าแล้วเพื่อนไป <laughs> เออเราใจนิ่งกว่าครับเราก็กดเคาน์เตอร์แบบเซียววีได้เราจะได้เปรียบเห็นไหมมันต้องใช้ skill play เล่นนะตัวนี้ถ้าเคาน์เตอร์แบบเซียววีเป็นนี่เก่งนะตัวนี้เทพเลยฮะ เอาลงยากยิ่งมี knockback กระเด็นไปนู่น ดาวอังคาร มาดิ มาดิ อ่ะเขาต่อยล้มอ่ะทำไมเขาต่อยผมบาจังเฮ้ยแรง เอ เอส นะเนี่ย แบบตอง S เลยนะตอง S Perfect Dodge อ่าได้พอดี อ้าวมันล้มโธ่ ผมเข้ามาหาไฟก่อนเดินมาตรงไฟเดินมาตรงไฟ ให้เขาเดินมาเดินไฟผม อ่า อ่ะต่อย ต่อย Perfect Dodge ไม่ติดอะไรข้ามก่อนเลยโอเคเราต้องเข้าไปในธงให้ได้ อ่าไม่ทัน สวย โอ้ขัดพอดีด้วยสวยงาม เขาจะเอเล เอเฟนกันไหม ไม่ครับผม ฝากด้วยเพื่อน อ่าถ้าอ่าเจอคนใหม่ผมแนะนำให้มา skill แบบนี้นะอุ้ยเอ้าไม่ทันถูกไอ้นี่มันมาขัด skill ผม แต่ถ้าเกิดเราเจอคนแบบมาจะมากันมาจะมาไล่ธงเพื่อนอ่ะให้ให้ให้ skill จากอีกฝั่งนึงครับอย่าไปยืน skill ตรงๆกันนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับอ่า มันจะทำให้เขาเล็งโดนเราคนเดียวมันจะไม่โดนเพื่อนที่เก็บธงอ่า ผมเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวแพ้แมว อ่ะปัดปัดไปก่อน รอ skill อ่ารอรอเขาไม่ไหวจริงๆแล้วเราค่อย skill นะครับกักกักไว้ก่อน เออโอ้ยทำไมเขา เบาหรือผมอึดเกินหรืออะไรเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มัน bug หรืออะไร เอาแล้วมันดูดพอดีครับเป็นอมตะอุ้ยโอ้ยแรงแล้วแรงแล้วแรงแล้วคนนี้แรงเหรอ ปัดออกก่อน โอเคมีดูด ต่อย ต่อยไปหมัดนึงนะเพื่อนอ่ะอ่ะเรียบร้อยห้าสุดอีกแล้วเหรอ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่แรงไอเดียเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเอ้ยทำไมตาเหี่ยวมัน skill ผมเบาอย่างวะซาโบ skill ผมเข้าเฮียเจ็ดร้อยผมแพ้ทางมันด้วยนะฮะ เฮ้ยงงเว้ย โอเคครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกันดีกว่าครับผม มาครับผมตาสุดท้ายครับเกมก็ยังไม่เปลี่ยนฐานให้เรานะครับ เออแล้วก็ยังไม่ยังไม่เจอไอโอเด้งเลยนะฝั่งนู้นหรือเป็นเพราะว่าแต้มผมมันน้อยไปหรือเปล่าวะน่าจะเป็นประมาณนะแต้มผมประมาณสามสี่ร้อยครับ สงสัยคงจะต้องขึ้นสักประมาณพันแต้มมาถึงจะไปเจอกับพวกโอเด้งโรเจอร์ครับเขาคงจะไป top ไต่ top ร้อยกันหมดแล้วฮะตัวละครพวกนั้น เรามันตัวนอก meta นะครับ อ่าอันนี้เผื่อสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเออผมเลเวลแค่แปดสิบเนี่ยควรยัด boost ไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้าจะทำจริงจังเนี่ยยัดให้สุดไปเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเอสมี boost หนึ่งหรือ boost สองนะครับต้นเกมถ้าโดนโดนโดนดามดูดดูดไปเนี่ยมันสามารถเคาน์เตอร์สวนได้ถ้าเกิดเรามี boost นะครับอ่านี่เป็น ความรู้เล็กๆนะครับแล้วก็ตัวเอสเนี่ยมันรับมือกับแชงได้โคตรดีผมอยากสู้กับแชงตัวตัวมากเลยว่ะ อ่าเหมือนเดิมครับผมมาเล่นแบบเดิม หลังไม่มีคนเก็บอ่ะเราไปเก็บธงให้เพื่อนครับ minimap สำคัญนะครับเล่นเอสเนี่ยอย่าลืมดูบ่อยๆนะจ๊ะ ฝั่งนู้นเขาจะ shamble ผมนะครับไม่ใช่ shamble นี่อ๋อไอ้นั่นมันไอ้นี่นี่ว่ะ มันอ่าโซเอคิงเออผมนึกว่าไอ้ลูฟี่รอมันดัก shamble อยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้เรายืนกันก่อนก็ได้ครับหมายไหมธงเรานำอยู่ไม่ต้องรีบดันนะผมรอ cooldown skill แล้วค่อยปาเล่นๆไปเอา speed แล้วค่อยไปซ้อนเพื่อนก็ได้ครับ ตอนนี้เพื่อนใกล้ตายเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่า skill มาพอดี แชงลุกมาน่าจะตายไฟผมนะครับ โอเค อ่ะผลักเขาออกไปอ่ะตายหนึ่งครับผม ผลักเขาออกไปเฮ้ยสเน็กแม่ผมหลบไม่ได้ว่ะอ่ะต่อยฝั่งนู้นเรียบร้อยดิเพื่อน โอเค อ่ะหลบไปก่อนยืนปิ่มปิ่มธงฮะเขาจะได้เก็บไม่ได้ อ่ะให้เขาต่อยผมมาครับ โอเคถอยไปไกลเพื่อน อ่ะต่อยมาให้เราล้มไม่ธงครับ อ่ะล้มในเขตธงพอดี โอ้โหผมเฮ้ยผมใช้ได้อยู่เนี่ยเฮ้ยผมก็อึดอยู่นะ โอเคผมหลบ perfect dodge ได้อะ ผมถ่วงเวลาอยู่เพื่อน ไวๆเพื่อนไวๆโอเคระยะได้แล้วครับผมตอนนี้เราก็ปาไปฮะ ผมฆ่าเพื่อนวะชิบหายแล้ว อ่ะตายหนึ่ง ได้อยู่ หนวดดำหนวดดำถ้าเกิดเจอหนวดดำแล้วตัวตัวกับมันเนี่ยถ้าสมมติแบบมันเป็นกรณีบังคับจริงๆพยายามตีสองฮิตสู้กับมันนะครับถ้าเราไปรีบไปตีสามฮิตให้มันล้มมันจะได้ buff attack นะแต่ถ้าเราตีสองฮิตมันจะได้ได้ได้อีกอีกฮิตหนึ่งที่เราได้มามันจะคุ้มนะครับ มันก็มันจะคุ้มยังไงก็คือมันจะทำให้อ่าเราไม่โดนมันแรงในช่วงแรกๆนะครับอ่า ทำยังไงก็ได้อย่าให้ buff attack มันขึ้นไวแค่นั้นเองครับนะตีสองฮิตนั่นเองครับ คำตอบของทุกอย่าง อ่าก็ชิวๆครับผมเห็นบอกครับผมเรา เราเป็นตัวนอก meta เราต้องคอยดูตามเกมของเขานะครับ เห็นไหมเรามี boost เราเคาน์เตอร์สวนได้ครับถ้าหนวดดำมันดูดไปเห็นไหม boost สำคัญนะครับอ่าสำหรับสายวิ่งนะ ถ้าจะรับมือพวกหนวดดำหรือสายสถานะชนเซทั้งหลายนะครับ เฮ้ยไปไหนวะ โอ้แล้วติด boost จังหวะนี้เขาแชมเบิลผมตายเนี่ยโอ้โหแล้วแชงมาซ้อมพอดี ระวังนะเพื่อนอ้าวโอเคผมถอยได้ถ้าเขามีปาดของเกมไหมเนี่ย ถอยไกลงั้นมีปาดแน่นอนกูว่าแล้ว โอเคครับไม่ต้องรีบมาตอนนี้เกม ฟันแน่นอน อุ้ยโอ้โหแล้วโดนแชมเบิลขัดไอ้นี่ไป skill <laughs> เออได้แค่นี้จริงๆว่ะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราเล่นได้แม่กันแล้วกันนะครับอ่ะเอาชัวร์ดีกว่ามันจะได้ไม่แพ้นะครับ ตอนนั้นน่าจะไหวมั้งเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อนตรงนี้ดีกว่านะครับ เกตธงก็พร้อมน่าจะชนะแล้วมั้งครับ เฮ้ยผมรู้สึกมัน easy ไปป่าวะ <laughs> ไอ้ผมคิดไปเองปะเนี่ย มัน rank เอส เอส เลยนะเว้ยมันไม่น่าจะตึงขนาดนี้นะ ไม่ไม่น่าจะตึงสิเริ่มหล่อแหละมันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ครับ อาจจะเพราะว่าแต้มผมน้อยอยู่แหละนะก็ ประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเอสนะครับผมอย่างที่บอกไปนะ สิ่งสำคัญอย่างแรกที่เล่นเอสควรมีก็คือ tag นะครับ tag ของ sup ที่มันเป็นอ่ายุคสมัยที่ร้ายมันทำให้ knockback แรงขึ้นแล้วเอสมันจะมีประโยชน์มันจะมันมันจะทำอะไรได้หลายอย่างขึ้นนะครับแล้วก็พยายามดูรูปเกมถ้าธงนำก็ช่วยกันก่อนไม่ต้องรีบนะครับถ้าธงตามก็ไปหาดึงถ้าดึงเผื่อได้ก็ดึงเผื่อเอาประมาณนี้นะครับผมนะไกด์ให้ได้เท่านี้แหละนะครับส่วนเส้นเหรียญเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ถูกใจสองเซตที่ผมแนะนำให้ก็มันจะมีเซตนี้ใช่ไหมที่ผมเล่นประจำเนาะแล้วก็ค่อนข้างเข้ามือครับแล้วก็จะมีเซตหนึ่งคือเซตนี้ ถ้าไม่ถูกใจก็ลองหาเซตอื่นมาทดแทนก็ได้เอาที่ถนัดกันแล้วกันนะครับอันนี้ผมแนะนำให้สองเซตเนี่ยมันค่อนข้าง work นะครับก็ก่อนจากลาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหน่อยดีกว่าพอดีตั๋วมันพอนะครับอ่ะกดน้ำขำไปแล้วกันสิบใบนะครับผมฟาร์มมาพอดี อ่ะมันการันตีสี่ดาวนะครับอันนี้ หน้าตู้มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะตัวที่ผมอยากได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือสโมเกอร์อ่ะสโมเกอร์หมัดฟ้านะครับสโมเกอร์ยีไฟถ้าได้มามันจะเวลร้อยพอดีผมจะเอาไปทำซับได้นะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะฟีเจอร์ไหม ไม่เอารอนะเพื่อน โอเคสายวิ่งโอนามิปะ ฮะ ถามจริง <laughs> โอ้ขำแม่งเลยโอเคครับก็จากลากันไปแบบเกลือๆแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ